สวัสดีค่ะ Sawasdee Land&Home คลิปนี้เสนอขายบ้าน PoolVilla ในโครงการ The Greenery Villa แม่โจ้นะคะ เป็นโครงการใกล้ถนนหลวงสาย 1001 ค่ะ ทำเลห่างจากม.แม่โจ้เพียง 5 กิโลนะคะ ใกล้ตัวเมืองเดินทางสะดวกสบายค่ะ บ้านหลังนี้นะคะมีเนื้อที่กว้างค่ะ 169 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยตัวบ้าน 282 ตารางเมตรนะคะ เป็นบ้านสไตล์ล้านนาประยุกต์ค่ะ ในตัวบ้านจอดรถได้ถึง 4 คันนะคะ บริเวณข้างบ้านมีพื้นที่กว้างค่ะ เป็นมุมสวน มุมสระว่ายน้ำ มุมนั่งเล่นนะคะ ปัจจุบันเจ้าของบ้านยังอาศัยอยู่ค่ะ ต้องการขายเพราะจะย้ายกลับไป อยู่กับลูกที่ต่างประเทศนะคะ เข้ามาชมในตัวบ้านค่ะ ตัวบ้านมี 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ มีระเบียงชั้นลอยนะคะ บ้านหลังนี้ขายพร้อมเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นที่อยู่ในคลิปนี้เลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของเล็กๆนะคะ ตัวบ้านแยกสัดส่วนแต่ละประเภทชัดเจนค่ะ ตรงห้องโถงนะคะ ก็จะมีทั้งเก้าอี้นวดไฟฟ้า มุมรับแขก ห้องครัวมีขนาดใหญ่นะคะ ทำเป็นสเต็ปเล่นระดับค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าครบนะคะ เคาน์เตอร์ครัวนะคะ มีขนาดใหญ่ ห้องนี้เป็นมุม เก็บเครื่องซักผ้าเก็บของแล้วก็ ชุด control ค่ะ ประตูด้านข้างก็คือเดินไปชมตรงวิวมุมสระน้ำ ตรงมุมห้องครัวก็จะมีห้องน้ำรวม1ห้องนะคะ ในห้องครัวนะคะก็จะมีทั้งเตาอบค่ะ หัวแก๊สทั้งหมด5หัวนะคะ ฮูดดูดควัน ตู้บิวเก็บของ ตู้เย็นขนาดใหญ่นะคะ มีเตาอบ มีเครื่องล้างจาน เคาน์เตอร์ตรงกลางก็มีขนาดใหญ่ค่ะ มีมุมรับประทานอาหารนะคะ ในส่วนของชั้นล่างนะคะ จะมีห้องนอนแล้วก็ที่มีห้องน้ำในตัว1ห้อง ด้านหลังก็มีมุม ด้านหลังเป็นต้นชมพู่นะคะ ห้องนอนตรงนี้สามารถ เหมาะสำหรับเป็นห้องนอนผู้สูงอายุได้ค่ะ ไม่ต้องเดินขึ้นไปชั้น2 เฟอร์นิเจอร์ครบนะคะ ขึ้นมาดูชั้นบนค่ะ สำหรับโครงการนี้นะคะจะตั้งอยู่ในเขตตำบลหนองจ๊อมอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ จะใกล้กับแยกรวมโชคเพียง3 กิโลนะคะ ห่างจากม.แม่โจ้ 5 กิโลค่ะ ห่างจากสนามบินเชียงใหม่ 20 กิโล ในโครงการนะคะจะมีทั้งสวนสาธารณะกล้องวงจรปิดระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง สะดวกสบายนะคะ ใกล้เมืองใกล้โรงพยาบาลเทสโก้โลตัส ใกล้โฮมโปร ใกล้มหาวิทยาลัยพายัพนะคะ ใกล้ม.แม่โจ้ เหมาะสำหรับใครที่กำลังหาบ้านหรูพร้อมอยู่นะคะ เป็น PoolVilla ด้วยใกล้เมือง หลังนี้แนะนำค่ะ เจ้าของบ้านดูแลดีนะคะ แล้วก็ปัจจุบันก็ยังอาศัยอยู่ ชมบริเวณรอบๆบ้านนะคะ มุมสระว่ายน้ำก็จะมีมุมนั่งเล่นค่ะ เป็นศาลานั่งเล่นนะคะ ขนาดสระว่ายน้ำ จะมีขนาด 4x8 เมตรค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ สามารถมาชมหรือขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ LINE และเบอร์โทรที่อยู่ใต้คลิปนี้เลย สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ